สวัสดีครับ ร้านช่างเมย์กุญแจนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำกุญแจรีโมทสมาร์ทคีย์ PCX นะครับ ของลูกค้ารถประมูลมา ตัวนี้เป็น 2016 อาการคือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นรีโมทเสียหรือว่ากล่องสมาร์ทตัวนี้เสียก็เลยส่งมาให้เราเช็คดู ช่างเมย์ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นที่รีโมทเสียนะครับ ก็หารหัสแล้วก็โปรแกรมตัวใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเก่านะครับของลูกค้าเดี๋ยวเปิดรีโมทเป็นสีเขียว สังเกตดูนะครับ กล่องจะไม่ตอบรับนะครับ รีโมทตัวนี้เสียแล้วนะครับ ปิดก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปโปรแกรมในกล่องนะครับ ตัวนี้ เปิดโอเคครับใช้ได้นะครับ ไฟติดกล่องรับนะครับ แสดงว่ากล่องตัวนี้ไม่เสีย เดี๋ยวเราปิด นะครับ มันก็จะไม่ทำงาน เปิด ปึ๊บ ครับ กล่องสมาร์ทรับนะครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจรีโมท PCX หรือรุ่นอื่นๆ Yamaha หรือว่าเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นพวกนี้ส่งมาตรวจเช็คได้นะครับ ครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามยินดีให้คำปรึกษาได้ครับขอบคุณมากครับ